สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับฟู้ดการเดลิเวอรี่ครับวันนี้พามารู้จักกับแอนกุยช่ายเมืองขนายเจ้าดังเจ้าอร่อยครับผม วันนี้เราพามาบุกบ้านเลยนะครับเพราะว่า มีออเดอร์มาแต่เช้านะครับผม ปกติ จะเห็นพี่แอนของเราเนี่ย กับแฟนไปขายที่ตลาดนะฮะ แต่บางวันก็ไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่า ออเดอร์ ล้นครับจนหมดก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับสดๆเลยนะฮะปั้นกันเห็นสดๆเลยนะครับผมกับ แอนกุยช่ายนะหรือว่าขนมกุยช่ายหรือว่าอีกชื่อหนึ่งบ้านเราเรียกกันว่าไส้ปั้นนะแล้วนี่เลยน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากทางร้านนะฮะผมแอบถามคุณยายด้วยนะครับว่า วันนี้คุณยายแพ็คไปกี่กล่องแล้วคุณยายตอบมาว่าโอ้ยนับไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย <laughs> ทำไปเป็นร้อยแล้วยายไม่ได้นับนะเพราะว่าขายดีมากๆนะฮะ ดูครับความเงางามนะฮะไส้ผักนะฮะ ไส้หน่อไม้หรือว่ามะละกอนะฮะ มีทั้งเป็นแบบก้อนกลมแล้วก็เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็ แบบบริการทอดด้วยนะฮะนี่ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับทั้งทอดหรือว่าจะทานแบบนึ่งแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะสั่งทอดแบบนี้ก็ เหมือนเดิมครับไม่คิดราคาเพิ่มนะครับและอีกอย่างหนึ่งราคานะครับ ราคาพี่แอนก็ยังคงขายอยู่ที่ชิ้นละ3 บาทนะฮะอันนี้ เฮียแกก็นำมานึ่งกัน สดๆตรงนี้เลยนะฮะ ดูนี่มือเปื้อนแป้งอยู่เลยนะฮะ สะอาดอร่อยแน่นอนนะฮะรับรองว่า ใครที่ลองทานแล้วจะติดใจผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยทานของพี่แอนแล้วเนาะ เชื่อได้เลยว่าติดใจนะอย่างผมเองผมก็ชอบน้ำจิ้มแกนี่คือเด็ดมากนะฮะ โอเคครับเสร็จแล้วนะฮะนี่ก็เป็นไส้หน่อไม้นะครับผม สีสันน่าทานมากนะสะอาดอร่อย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับฟู้ดการของเรานะครับ ยินดีให้บริการส่งความอร่อยทุกพื้นที่นะครับผมไม่คิดราคาเพิ่มคิดค่า บริการจริงตามระยะทางนะครับผมขอบคุณที่ใช้บริการฟู้ดการครับขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณ